Ekkman Podcast. Future of Things.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ekkman Podcast นะครับ คุณอยู่กับผมโดเอกชัยครับ ในวันนี้เนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องของเทรนด์ใหม่ในการออกกำลังกายนะครับ ซึ่ง ผมขอใช้คำว่า Smart Home Fitness ก็แล้วกันนะฮะ ในช่วงการระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ย มาตรการล็อกดาวน์ได้ถูกนำมาใช้เพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อจากการที่ผู้คนเนี่ยมารวมตัวกันหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก ซึ่งก็เลยทำให้ธุรกิจหลายๆประเภทเนี่ยต้องเผชิญกับภาวะถดถอยนะครับ รวมไปถึง ฟิตเนสออกกำลังกายนะครับที่ถูกระงับการให้บริการเช่นกัน ซึ่งจากการสำรวจเนี่ยโดยบริษัท Harrison Co นะครับพบว่า ในธุรกิจดังกล่าวเนี่ยได้รับความเสียหายอย่างหนักนะครับ แล้วก็ทำให้พนักงานที่อยู่ในสายงานเกี่ยวกับงานฟิตเนสเนี่ย ต้องถูก lay off ครับกลายเป็นคนว่างงานกว่า 500,000 คนนะซึ่งจากการที่ฟิตเนสเนี่ยปิดให้บริการนะครับ แล้วก็ผู้คนเนี่ยต้องทำ quarantine อยู่ที่บ้านนะครับ ก็เลยทำให้ผู้คนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายเนี่ย เริ่มเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของพวกเขานะครับ เปลี่ยนจากการที่เขาเนี่ยต้องไปยิมเพื่อการออกกำลังกายเนี่ยมา ทำที่บ้านมากยิ่งขึ้น ก็เลยกลายเป็นว่า ตอนนี้เนี่ยทุกคนที่อยากจะออกกำลังกายดูแลสุขภาพเนี่ย มีแค่ทางเลือกเดียวละนั่นก็คือ ออกกำลังกายอยู่ที่บ้าน คราวนี้พออยู่บ้านเนี่ยมันก็ ข้อจำกัดเยอะนะ ก็คือ หลักๆเลยก็มันต้องมีเครื่องออกกำลังกาย สมมุติถ้าเราไปข้างนอกเนี่ย มันต้องมีเครื่องออกกำลังกายก็ได้ใช่ไหมครับไปวิ่งไปอะไรงี้ก็ได้ workout ได้ง่ายๆ พออยู่บ้านมันก็ การเขาเรียกอะไรวิธีการออกกำลังกายเนี่ยมันก็ มีวงจำกัดมากยิ่งขึ้นนะครับ คราวนี้พองี้เนี่ย คนไปไหนไม่ได้ต้องออกกำลังกายจากที่บ้าน ธุรกิจฟิตเนสที่กำลังถดถอยเนี่ยก็คือสวนทางเลย ก็จะมี บรรดาธุรกิจที่เป็นเครื่องออกกำลังกายเนี่ย เรียกว่าเติบโตมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าพอคน เริ่มออกกำลังกายจากที่บ้านมากขึ้นเนี่ย ความต้องการของผู้บริโภคเนี่ยมันก็มีมากยิ่งขึ้นนะ พวกบรรดา ดัมเบลนะสมมติดัมเบลมานั่ง นอกจากนั้นเนี่ยพวกเครื่องแต่งกายเนี่ย ก็มียอดขายที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วเช่นกันนะครับ ในช่วงวิกฤตนี้เนี่ยมีบริษัทมากมายที่กำลังสร้างรายได้แล้วก็สร้างชื่อขึ้นมาเป็นที่รู้จักมากขึ้นในโอกาสครั้งนี้ ตั้งแต่บรรดาผู้ให้บริการแพลตฟอร์มวิดีโอออกกำลังกายนะครับไปจนถึงอุปกรณ์ออกกำลังกายในรูปแบบต่างๆ ทำให้บริโภคเนี่ยมีตัวเลือกมากขึ้นในยุคนี้นะครับ ซึ่งมีการตีกันว่ามูลค่าทางการตลาดของ Home Fitness เนี่ยอยู่ที่ราวๆเกือบ 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะ คือถ้าพูดถึง วงการฟิตเนสเนี่ย เราก็จะนึกถึง นาฟิตเนสที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรดี physical store จริงๆนะครับ อย่างบ้านเราก็จะเป็น สมมุติเป็น Fitness First นะครับ อะไรต่างๆเงี้ย ซึ่ง เป็นมีหน้าร้านเลย แต่ว่าในตอนนี้เนี่ย คนที่เข้ามาเป็น เขาเรียกว่าอะไร สามารถที่จะเป็นยักษ์ใหญ่ในธุรกิจได้เนี่ย ก็มี หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะฮะ อย่างเช่นอันนี้ผมก็จะมายกกรณีตัวอย่างให้ฟังนะครับ จากบริษัทที่ เริ่มมีการ ขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็เติบโตในภาวะ โควิด-19 นี้นะครับ ที่แรกเลยเนี่ยจะมาพูดถึง Peloton นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีชื่อเสียงในอุตสาหกรรมนี้ เขามียอดขายนะครับที่เพิ่มขึ้นถึง 66% ในช่วงต้นปีนะครับ เนื่องจากมีผู้บริโภคจำนวนมากขึ้นเนี่ย ลงทุนเนี่ยซื้อเครื่องออกกำลังกายครับ คือ Peloton เนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็จะเป็นพวก streaming class fitness นะครับ มีไลฟ์สดอะไรเงี้ย แล้วก็เขาก็มีเครื่องออกกำลังกายของเขาโดยเฉพาะ คือเครื่องออกกำลังกายพวกนี้เนี่ยมันก็จะมี หน้าจอติดมาให้เลย อย่างเช่นเป็นลู่วิ่งนะครับ หรือว่าเครื่องปั่นออกกำลังเครื่องปั่นจักรยานอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีหน้าจอติดมา แล้วก็ เขาจะมีบริการ ที่จะให้ บรรดาผู้ใช้เนี่ยเชื่อมต่อชั้นเรียนสดเข้ากับผู้ใช้คนอื่นๆได้ นะครับ ซึ่งก็ราคาก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่พวกลู่วิ่งเครื่องปั่นจักรยานเนี่ยราคาก็ ประมาณอยู่ราวๆประมาณ 4,000 กว่าเหรียญสหรัฐนะครับ ต่อมาเนี่ย ก็คือ Tonal ครับ ซึ่งเป็น Smart Home Fitness ที่มียอดขายเพิ่มถึง 3 เท่าในเดือนมีนาคม คือ Tonal เนี่ยจะแตกต่างจาก Peloton คือ Peloton เนี่ยเป็นเครื่องออกกำลังกาย ทั่วๆไปนะครับ ที่เรารู้ๆเห็นๆกัน แล้วก็มีจอติดเข้ามานะครับแค่นั้นเอง แต่ว่าไอ้เจ้า Peloton เนี่ยมันเป็นเหมือน กระจกแต่งตัวเลย กระจกแต่งตัวแนวยาวนะครับ แต่ว่าเนี่ยเป็นจอ ซึ่งมันจะ ประมวลผลเราแบบเรียลไทม์นะครับ แนะนำการออกกำลังกายให้กับเรา มี โปรแกรมการออกกำลังกายต่างๆที่เราสามารถเลือกได้ แล้วก็ ที่เจ๋งเนี่ยคือ ไอตัวข้างๆจอเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับ คุณจะคำว่าอะไรดี มันเป็นเหมือนแขน มันมีแขนยืดออกมา ซึ่งเราจะใช้ไอ้แขนนี่แหละ ออกกำลังกาย แขนได้ ขาได้ครับ ก็คือตัวเราเนี่ยออกกำลังกายร่วมกับไอ้เจ้าจอนี้นะครับ และจอนี้มันก็จะ track ข้อมูลแบบเรียลไทม์โดยตรงเลย ซึ่งก็ เจ๋งอยู่เหมือนกันครับ คือใครสนใจลองไป search ดูได้นะฮะ ต่อมาเนี่ยก็คือเป็นบริษัทเครื่องแต่งกายละ Lululemon ถ้าใครที่ติดตามในวงการนี้จะรู้ว่า Lululemon เนี่ย <laughs> เป็น เริ่มมาจากพวก กางเกงโยคะอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งมีรายได้มหาศาล แล้วก็ล่าสุดเลยเนี่ยก็คือเป็นข่าวใหญ่ระดับโลกเลยดีกว่า ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย มีการประกาศว่าบริษัทเนี่ยได้เข้าซื้อ Mirror นะครับ ซึ่งเป็น ฟิตเนสในบ้านนะครับ ประมาณ 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไอ้ Mirror เนี่ยคล้ายๆกับ Tonal ก็คือเป็น หน้าจอติดผนังครับสำหรับการออกกำลังกาย แต่นี้มันจะไม่ได้มีพวก แขนที่ใช้กับการยกน้ำหนักนะก็คือ เราเนี่ยจะมีปฏิสัมพันธ์กับหน้าจอโดยตรงอย่างเดียวนะครับ ซึ่งไอ้พวก 3-4 อันที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก ฮาร์ดแวร์นะครับ เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายซะส่วนใหญ่ครับ แต่นอกจากพวก อุปกรณ์แล้วเนี่ย บรรดาซอฟต์แวร์หรือแอปเนี่ย ก็อยู่ในช่วงที่ขาขึ้นเหมือนกัน อย่างเช่น True Coach นะครับ ซึ่งเป็นแอปฟิตเนสบนมือถือที่ช่วยให้เทรนเนอร์เนี่ยสามารถจะฝึกลูกค้าออนไลน์ได้ ซึ่งมีการเติบโตของผู้ใช้เพิ่มขึ้นเนี่ยถึง 200% เมื่อเทียบกับรายปีในไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านมา และจากข้อมูลล่าสุดนะครับ มีรายงาน ของบริษัทวิจัยการตลาดว่าตลาดแอปฟิตเนสทั่วโลกเนี่ยจะเติบโตถึง 14.64 พันล้านดอลลาร์ในปี 2027 ซึ่งปัจจัยสำคัญก็คือมาจากผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 นะครับ แล้วก็การที่ผู้คนเนี่ยต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน มากแล้วก็นานกันยิ่งขึ้น ซึ่งถึงแม้ว่าทุกวันนี้เนี่ย บรรดาเมืองหรือว่ารัฐต่างๆเนี่ยจะเริ่ม กลับมาเรียกว่าคลายมาตรการล็อกดาวน์แล้วก็โรงยิมเนี่ยเปิดให้บริการมากขึ้น แต่ก็มีผู้บริโภคจำนวนมากเนี่ย ที่พฤติกรรมเนี่ยเขา เริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับพอเขาไม่ได้ไปโรงยิมนานแล้วก็ต้องออกกำลังกายอยู่บ้านมากยิ่งขึ้นเนี่ยเขาก็เริ่มคิดถึงความสะดวกสบายแล้วก็ประโยชน์ของการออกกำลังกายจากที่บ้านมากขึ้นนะครับ คือไม่ค่อยได้ออกไปนะ การออกไปแต่ทีมก็คราวนี้ก็เริ่มคิดแล้วว่า ลำบากต้องขับรถไปต้องอะไรหลายอย่างนะครับ ออกกำลังกายที่บ้านง่ายกว่า ลงทุนครั้งเดียว ในขณะเดียวกันเนี่ยธุรกิจฟิตเนสแบบดั้งเดิมแล้วก็พวกบรรดาโรงยิมขนาดใหญ่เนี่ย ก็กำลังเผชิญกับวิกฤตทางการเงินครั้งใหญ่นะครับในปี 2020 นี้อย่างเช่น Go Gym นะครับ แล้วก็ 24 Hour Fitness นะครับ ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็ได้ทำการยื่นล้มละลายเพื่อปรับโครงสร้างแล้วก็ ระดมทุนนะครับเพื่อให้ธุรกิจเนี่ยอยู่รอดได้นะครับ ก็ถือว่า ในวิกฤตนี้เนี่ยก็ มีทั้งคนชนะแล้วก็ คนที่ต้องพ่ายแพ้นะครับ ด้วยผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายของเทคโนโลยีการออกกำลังกายที่ผมพูดมาเนี่ยตั้งแต่ เครื่องออกกำลังกายมาจนถึงแอปเนี่ย เราก็จะได้เห็นว่าบรรดาผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ มีการแข่งขันกันมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรียกว่าอะไร win-win situation นะ ทั้ง บรรดาผู้พัฒนาด้วยแล้วก็ผู้บริโภคที่ใส่ใจสุขภาพนะครับ คือทำให้มีทางเลือกที่ มากขึ้นนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้เนี่ยพอมีการแข่งขันมากขึ้น มีผู้ ให้บริการมากขึ้นเนี่ย ก็ส่งผลโดยตรงเลยคือต่อราคาของสินค้า ซึ่ง ทำให้บรรดาสินค้าที่ มันเขาเรียกว่าอะไรเป็น high-end นะครับ บรรดาเครื่องออกกำลังกายที่มีราคาสูงเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย พอมีการแข่งขันมากขึ้นเนี่ยราคาก็ลดลงนะครับทำให้ มันเข้าถึงผู้ใช้ในวงกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีคนที่จะ หันมาออกกำลังกายจากบ้านมากยิ่งขึ้น นี่ก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษาอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับธุรกิจที่ เรียกว่าในยุคนี้ต้อง ปรับตัวอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ ขอขอบคุณนะครับ ข้อมูลจาก Harrison Co นะครับ Business Insider แล้วก็ Forbes ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีครับ
Ekkman Podcast. Future of Things.